ผิวใสผิว glow ผิวแน่นขึ้นมาก วันนี้พลอยจะมาแนะนำ retinol สำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายค่ะ นี่ก็คือ Glad to Glow Peach Retinol Serum และก็ Moisturizer ค่ะ สามารถจะเลือกใช้แค่เซรั่มหรือ Moisturizer ก็ได้นะคะ แล้วแต่สภาพผิว ใครผิวมันมากก็ใช้เซรั่ม ใครมีความผิวแห้ง ก็สามารถใช้ Moisturizer ได้ค่ะ แต่สำหรับพลอยนะคะ ขอเลือกใช้ทั้งสองตัวเลยค่ะ เพื่อความเข้มข้น เราจะมาเริ่มใช้ตัวเซรั่มก่อนนะคะ เนื้อของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับใครที่ผิวมันไม่ชอบอะไรที่มีความเหนอะนะคะ ส่วนตัวพลอยนะคะ ใช้มาประมาณสิบสองครั้งทุกคน ถามว่าทำไมต้องเป็นครั้ง เพราะว่าพลอยไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ ส่วนตัวพลอยทำ skin cycling นะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ทุกวันเนาะ นับจำนวนครั้งได้ก็คือ สิบสอง ครั้ง รู้สึกว่าที่ประทับใจก็คือทาครั้งแรกปุ๊บทุกคนตื่นมาคือสิวมีความแบบว่าหลุดง่ายขึ้น เนื่องจากพลอยเนี่ยทำ skin cycling ก่อนหน้าวันที่จะทา retinol เนี่ยพลอยก็ได้ทา บี เอช เอ เอ เอช เอ ในการผลัดเซลล์ผิว ซึ่งเขาจะมีความดันสิว หรือว่าดันสิ่งสกปรกออกมาอยู่แล้วเนาะต่อมาเนี่ย พลอยใช้ตัว retinol ไปอีกนะคะ ก็จะทำให้มีการแบบว่าดันสิ่งสกปรกออกมาได้ง่ายขึ้น ที่พลอยลงคลิปให้ดูนะคะ ใช้มา สิบสอง ครั้งเนี่ย รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยว่าผิวมีความแน่นขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น และตัวนี้นะคะก็คือตัว Moisturizer นั้นก็จะเป็นแบบนี้เลย ทั้งสองตัวนี้มีกลิ่นหอมพีชมากๆเลยนะคะ ชอบมาก จริงๆเนื้อ Moisturizer เขาก็ไม่ได้มีความหนักหรือเหนียว คนผิวมันไม่ต้องกังวล เป็นสิวไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ซึมง่ายทาง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เขาอ่อนโยนมากๆ นี่จะเห็นว่ามีความ glow มีความใสนะคะ ผิวเนี่ยคือมีความ glow ใสอะทุกคนเรียบเนียนขึ้นอย่างที่พลอยลงคลิปไว้นะคะ ใช้มา สิบสอง ครั้งแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าผิวพลอยมีความ glow มีความแน่นขึ้น ทุกคนดูสิ มีความแน่นขึ้น แล้วมีความเรียบเนียน มีความ glow ขึ้น เขาจะมีไนอาซินาไมด์นะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยมีความสม่ำเสมอกันมากขึ้น และสารสกัดจากลูกพีช มีสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นมากขึ้น ทุกคนจะสังเกตได้ว่าผิวของพลอยเนี่ยทาไปปุ๊บก็คือมีความชุ่มชื้น มีความแน่น ตัว retinol นะคะ เขาจะช่วยเรื่องริ้วรอยโดยตรงอยู่แล้วนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยแน่นขึ้น เขาจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเรานะคะ ทำให้ผิวของเราแน่นขึ้นนะคะ และพลอยก็คืออายุ สามสิบเอ็ด แล้วทุกคนขาด retinol ไม่ได้ สรุปแล้วนะคะพลอยชอบมากๆเลย นอกจาก retinol จะช่วยให้ผิวของเราแน่นขึ้น กระชับขึ้นแล้วนะคะ เขายังช่วยเติมน้ำให้ผิวของเราดู glow ใส glass skin ผิวแน่นผิวใสขึ้น และที่ชอบมากๆเลยก็คือจับหน้าแล้วหน้าลื่นขึ้น สัญญาณของหน้าเด็กก็คือหน้าเราอะลื่นขึ้นหน้าเราไม่แห้งทุกคน และเขาอ่อนโยนไม่ระคายเคืองนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าทาแล้วจะมีความแสบความแดงใดๆ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วอยากจะ add ตัว retinol เข้าไปใน skincare routine นะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมีความแน่นมีความใส แล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยค่ะ ที่บอกนะคะ เขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าหรือเรามีการอุดตันแล้วโดยเฉพาะใครที่ทำ skin cycling เหมือนพลอยก็คือใช้ บี เอช เอ เอ เอช เอ ด้วยวันก่อนหน้าที่จะใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีการดันสิวขึ้น ซึ่งเขาจะมีความดันสิวออกมาแล้วสิวหายเร็วมาก คือหายเร็วมากโดยไม่ต้องแบบทายาแต้มสิวเลยทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหา retinol นะคะ แล้วก็กลัวว่าแบบจะแพ้จะอะไร แนะนำเซตนี้เลยค่ะ หรือว่าจะลองใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็น favorite retinol ของพลอยเลยค่ะ